ครับหลังจาก <coughs> เมื่อวาน ไปเล่นที่สนามมาครับ เอาไปร่วมเล่นกับเขามารถสเกล1/10ผมยังไม่ได้นะครับ ก็เลยเอาไอ้เจ้า MN 18 เอ้ย MN 82ไปเล่นกับเขามา ก็สภาพ ตามที่เห็นนะ เดี๋ยววันนี้ จะมาอัปเกรดกัน พอดี ได้อะไร นะครับ ก็ ที่ผมสั่งมาแล้วก็จะมี <coughs> อันนี้น่าจะเป็นไอตัว คันชักเซอร์โวนะ ผมไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกัน ก็ แกนเพลา ลิงก์ ครับ ชุดโช้ค นี่น่าเป็นโช้คหน้าครับ แล้วก็ ชุดลิงก์ชุดจับลิงก์หน้า แล้วก็ เพลาหลัง ก็เพลาหน้าครับ ก็เดี๋ยวเรามารื้อ แกะดูกันเลยว่า มันจะใส่ได้ไหม แล้วก็มันจะ ดีขึ้นอย่างไร อันนี้คือแบบผมสั่งมาจาก Shopee นะครับ เดี๋ยวจะ ขึ้นลิงก์ให้ <coughs> ครับ เดี๋ยวไปชมกัน มาครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ <coughs> เปลี่ยน ชุดช่วงล่างที่ สั่งมานะครับ ก็เดี๋ยว ลองประกอบรอตั้งศูนย์แล้วก็ มาดูกันว่า เป็นยังไง ครับ ก็เนี่ยประมาณนี้ ดูหนักขึ้นเยอะเลยนะรถดูดีขึ้นนะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองกันดูกัน